ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสับขาหลอกความเดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณน้ำ รพีภัทรคุณปุ้มเปรมสุดา คุณแจ็คเชิญยิ้ม คุณพลอยลันดภารวมถึงป๋ากิ๊กของเรา ต่างก็โดนสับขาหลอกกันไปอย่างสนุกสนาน กับโจทย์เกมที่ต้องทายว่า ใครคือครูฝึกนก ซึ่งมีเพียงป๋ากิ๊กและคุณแจ็คเท่านั้นที่ทายถูก ส่วนคุณน้ำคุณปุ้มและคุณพลอยที่ทายผิด ก็ต้องพบกับบทลงโทษด้วยการกินเค้กแบบไม่ใช้มือ จนหน้าเละไปตามๆกันแบบนี้ มาถึงสัปดาห์นี้ใครจะโดนสับขาหลอกกันบ้าง ที่สำคัญบทลงโทษของเราในวันนี้ก็สุดแสนจะโหด เพราะว่าถ้าใครทายผิดก็ต้องโดนจูบกบนั่นเองครับ
เอางี้เบาๆก่อนเบาๆก่อน
เออ
คุยเรื่องนี่ครอบครัวเขาครอบครัวเขาครอบครัวใหม่ลูกกี่ขวบแล้ว
ครับครับ จะกำลังจะสี่ขวบครับ
กำลังจะสี่ขวบทำไมต้องแยกเตียงกับภรรยาครับ
อ้าว
นี่ข้อมูลบอกมา
แต่แยกตั้งแต่บวชแล้วครับหลังจากที่ผมบวชมาเมื่อประมาณต้นต้นปีก่อน
เมื่อประมาณ
ไม่ไม่แยกเตียงกับเมียนี่เหมือนว่าอยู่ในห้องเดียวกันป่ะหรือแยก
ต้นปีห้าแปด
อยู่อยู่ในห้องเดียวกันแต่แยกนอน
ห้องด้วย
เหมือนแบบโรงแรมเตียงเดี่ยวสองเตียง
กัน คือตอนแรกเนี่ยคือมีเตียง
ครับ
อืม
แต่พอหลังจากบวชแล้วเนี่ยผมไม่ชอบนอนเตียง
อ๋
อ๋อไป
ผมเอา
อ
นอน
เอาเอาเอาเป็นฟูกเป็นที่นอนออกมามามาปูนอนกับพื้น
โอ
เขาถือนี่ไงอุโบสถศีลไม่นอนพื้นหนา
้
พอไปนอนที่วัดมันรู้สึกว่าสบายไม่ปวดหลังอะพอเวลานอนที่นอนนิ่มแล้วปวดหลัง
เหรอ เหรอ
แล้วภรรยายอมลงมานอนพื้นข้างล่างกับเราไหม
ไม่นอนครับผมให้ลูกกับเมียนอนข้างบน แล้วผมก็นอนกับพื้นข้างล่าง
อ๋อแต่แต่อยู่ในห้องเดียวกันเพราะเราอยากนอน
ในห้องเดียวกัน
พื้นข้างล่าง
พื้นแข็งหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
พื้นเหมือนตามพวกร้านนวดไทยอะไรเงี้ยที่มันแข็งๆอะ
คือหลังจากบวชหลังจากบวชก็เลยติดที่นอนลักษณะนี้
หลังจากบวช ใช่ครับ
ไม่ได้แยกเตียงเพราะว่ามีปัญหาอะไรใด
แต่ ไม่มีครับแต่ตอนแรกวันแรกที่ไปนอนที่ตอนบวชรู้สึกนอนพลิกไปพลิกมามันก็เจ็บๆเหมือนกันนะครับแต่พอหลับแล้วรู้สึกเออสบายไม่ปวดหลัง
ๆอืม อืม
ก็เลยว่าหลังจากหลังจากบวชมาก็เลยบวชแยกที่นอนกันไปเลยเขาชอบนอนนิ่มผมชอบนอนแข็ง
แสดงว่าที่นอนนิ่มนี่ก็อาจจะคนไม่เข้าใจไงคือนอนช่วงแรกอาจจะสบายไง
ไม่ไม่คุ้น
อืม
ถูกป่ะแต่พอแบบว่าหมายความว่าพอ
หลับไปแล้ว
นานไปสักพักหนึ่งมัน
ถ้ามันยุบถ้ามันยุบตัวเป็นหลุมเพราะเตียงมันนิ่มมันจะไปง่าย
เออ อืม
ก็อาจจะทำให้ปวดหลัง
จนตอนเนี้ยเมียผมอ่ะในห้องผมไม่มีเตียงนะตอนเนี้ย
อืม
เมียผมก็เหลือแต่ที่นอนเอาเตียงยกให้เขาไปแล้ว
อ๋อ
แล้วก็เอาที่นอนที่เขาชอบนิ่มๆอ่ะลงมาอยู่กับพื้นกับ
โอเค
อย่างนี้สบายใจไม่มีขาเตียงหัก
กับผมด้าน ไม่มีขาเตียงละ
อ่าไม่มีขาเตียงไงไม่มีหัก
นี่ไง โอ้ยมันต้อง
เอาอะไรในทางธรรมมาใช้ในปัจจุบันป่ะเอาจริง
แน่นอน
ตอนที่ใช้เหรอผมว่ามันยับยั้งชั่งใจได้ได้ได้พอสมควรนะ
อ๋อนั่นคือไปบวชมาใช่ไหม
ใช่ยับยั้งชั่งใจได้เยอะขึ้นในหลายๆเรื่อง
อืม อืมอืม
คุยแล้วสบายใจนะสบายใจป่ะ
happy happy
เกมต่อไป
อีกแล้วเหรอ
เอาเลยเหรอ
ในรอบนี้คนที่ทายผิด จะต้อง จูบกบ เฮ้ยเด็กๆ
อย่างนี้เหรอ
คือให้จูบกบแท็กซี่
เฮ้ยปุ้มอย่างนี้ปุ้ม ปุ๊บไปไหนปุ๊บไปไหน
ทำไม
โอ๊ยทำไม
นี่มันไซส์สองตัวโลเลยเนี่ย
หลายคนอาจจะคิดว่านี่คือกบมีชีวิตเป็นกบรีโมท
กบยาง
กบปลอมเหรอ
กบปลอม
กดรีโมทแล้วใส่ถ่านหรือเปล่า
นะไม่เคยฟังนิทานเหรอเวลาแกจูบแล้วเขาจะปิ้งมาเป็นเจ้าชายแล้วแกก็แล้วทั้งสองก็ครองรักกันตลอดกาล ไม่เคยอยากเป็น
เดี๋ยวนะ
น้องพลอย
ถ้าอดีตกูเป็นกบไม่เอานะ
น่าเกลียดพี่จะให้พวกพวกเรามาจูบเนี่ยทางรายการทางพวกพี่เนี่ยจูบมันได้หรือเปล่า
อัตโท
มันจะจูบได้เหรอ
คิง
ฮะ
สาธิต
เดี๋ยวเกือบ
ไม่ต้องคิงเลยเดี๋ยวน้องพลอยจะจูบให้ดู
ไม่คิงก็ไทย
ครับผม
เอาหน่อยเอาหน่อย
เอางี้ดีกว่าน้องพลอย
ค่ะค่ะ
พี่พี่
จูบจูบจูบผ่านกระจกได้ไหมจูบผ่านกระจก
เขาไม่ได้กลัวเดี๋ยวอย่างนี้ก็โอเค
เดี๋ยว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 เขาไม่ได้กลัวดูหน้าเขาก่อน
พลอยจูบจูบแบบหน้าแบบลีลาดอะค่ะแบบหน้าลีลาดลีลาด
แบบหน้าดีใจอะลูกหน้าดีใจ
นักกีฬาทีมชาติพลอยนักกีฬาทีมชาติ
ข้างง่าย
นี่คืออยู่นอกตู้
นี่ขนาดอยู่ในรังนะ
กบชุดนี้เลี้ยงเชื่องครับ
นี่จะวิ่งอีกแล้ว
ทุกเช้านี่จะให้หลวงพ่อพาเดินจงกรมครับ
บ้าบออะไร
เมื่อวานใช่ไหมที่มันโดดใส่แขกอะ
ใช่ครับ
กล้าจับเหรอ
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่จระเข้
ทำไมอ่ะ
ไอ้บ้ามันไม่กัด
เกิดมันกัดมือทำไง
นี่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 ถ้าเป็นของน้องพลอยนะน้องพลอยก็ขอขอตัวอ้วนดำ
เบาพี่เบาจุ๊บเลยจุ๊บเลยเอาแล้วมันเผยอมันเผยอสู้มันเผยอสู้ โอ้ดูดี
เดี๋ยวนะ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 
เฮ้ยไม่ต้องไปใส่หูเขา
ใส่หูกบได้เลย
ทำไมพี่
ถ้าเป็นของน้องพลอยขอตัวใหญ่นี้
โอ้
ขอตัวใหญ่ที่ตะไคร่ขึ้นแล้ว
ครับผมตัวนั้นแหละเจ้าชายไอ้นี่พวกลูกน้องตัวใหญ่เนี่ยเจ้าชาย
ผมเนี่ยแค่จูบผิวๆ
ครับ
อาไทยนี่สามารถอมปากกบได้เลยครับ
อะไรนะ
อมปากกบได้เลยไทย
ไทยมันเก่งจริง
เก่ง
คนละเกมสิเดี๋ยวเกมหน้าเอาให้ไม่ต้องทำเลย
ถามจริงถามจริงชอบพี่เขาป่ะ
เออ
ชอบพี่เขาป่ะ
ชอบครับ
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
บอก
โชว์
น้องทำให้ดูหน่อยสิคะ
โอ้ไม่เอาดีกว่า
ไม่เสียสละเลย
โอ้ไม่เอา
ไอ้
จูบไปยังเลย
ไอ้ดูพระเอกนี่
นี่
นางเอกพูด
พี่น้ำ
ดูคนเป็นพระเอกเว้ยไม่ใช่มาโดยบังเอิญเว้ย
น้ำมันกล้าอยู่แล้ว
พี่มีไปแล้ว
ตกลงแพ้นี่ต้องจูบเหรอ
จูบครับ
เป็นเวลานานไหม
ไม่ต้องนานไม่ต้องนาน
จุ๊บแค่นี้
ก็พอแค่นั้นก็พอ
สมมติว่าพี่แบบพี่สว่านมากพี่เอาลิ้นออกมาลวงกันได้
ไม่ต้องครับพี่ไม่ต้องขนาดนั้นครับพี่
พี่มีความรู้สึกพี่มั่นใจตัวเองลึก
ครับครับผมว่า
งั้น
เอางี้
ๆไม่จูบนะดูครับเอาทิชชู่ออกมาเช็ดทำไม
เช็ดจับกบเมื่อกี้ไงครับ
โอ้รังเกียจ
ครับผม
อ้าว
โอ้ใช่ไม่ได้
ถ้าไม่รังเกียจจูบ
มาพี่ทายถูกหมด
โอ้อ่า นี่เราบอกว่ากติกาของที่นี่นะกติกาของที่นี่ถ้าผู้แข่งขันทายถูกหมดนะ
ครับ
ดูเขาโดนนะ
อ่า
ดูเขาต้องจูบ
โดนนะ
ต้องถูกทุกคน
ใช่
หมด
พี่ดูต้องโดนทำโทษ
โอเคนะ
แล้วพี่ดูบอกว่าไม่ได้จูบตัวเดียวจูบห้าตัวเลย
จูบหมดกล่อง
ยอดของเป็นเจ้าของร้าน
อ้าวไอ้เฮ้ยเอาไปเก็บ เลี้ยงดูให้ดีๆเราให้บ้วนปากบ้วนเปิดให้เรียบร้อยบอกอ่ะ
ๆอย่าล้มนะอย่าล้มนะ
วันนี้เราจะให้คุณทายสุภาพบุรุษ สามคนนี้ นะฮะ
โอ้ยหน้าแตกต่างมากหน้าตาแตกต่างมากพี่ดู
ผมมีข้อมูลให้สามชุดนะครับคนหนึ่งในนี้
ครับ
เป็นเจ้าของร้านมีบุคลิกมีวิธีการในการขายกางเกงยีน
ขายกางเกงยีน
เจ้าของเจ้าของร้านเกงยีนเนี่ย
เจ้าของร้านขายขายร้านขายกางเกงยีน
ไม่ยากแล้ว
เอาดิ
วิเคราะห์มาวิเคราะห์มาหนึ่งเป็นไงสองเป็นไง
หนึ่งจากคนที่เป็นเจ้าของร้านขายกางเกงยีน
จ้ะ
ดูง่ายๆหนึ่งในสามเนี่ย คนไหนใส่กางเกงยีนมาเนี่ยน่าจะใช่
ใส่ทุกคน
สามคนเลย
เดี๋ยวดู
ตาบอดเลย
แต่กางเกงยีนคนละสไตล์กันดูง่ายๆดูง่ายๆคนแรกนี่เบอร์หนึ่งนี่บัวพี่ไม่ที่จอดอยู่ข้างหน้าบัว
ไม่ใช่ บอกบ้านพี่คนนี้มาวัวนี่ไงเขามารถเขาแหละ
เหรอ
ดูดีเฮ้ย
เบอร์หนึ่งนี่ไว้หนวดไว้คราวน้ำสงสัยมารอซัดเด็กแถวนี้ เบอร์สองหน้าเกลี้ยงหน่อยหน้านวลหน้าขาวไม่น่าจะตากแดดตากลมเชื่อผม
ขายกางเกงยีนต้องตากแดดตากลม
ต้องตากแดดตากลม
ไอ้ผมถามได้ไหมเขาขายไหนวะพี่โด
บอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้ครับบอกไม่ได้เอ้าผมบอกทุกอย่างพี่ทายถูกผมก็จูบกบสิครับ
โอ้ย
ใช่ไหม
ยากอ่ะ
เลือกเบอร์อะไรตอนนี้มองจากไอข้อหนึ่งเลย
ผมเหรอ
เบอร์อะไรพูด
ผมชอบฉีกนะ ผมว่าทีมงานน่าจะ
เขาถามว่าเบอร์อะไร เขาถามว่าเบอร์อะไรฉีกทำไมล่ะ
ให้ผมพูดก่อนสิให้ผมวิเคราะห์หน่อย
ตบซะรอยแสกไม่เหลือเลย
เบอร์หนึ่งง่ายไป ง่ายๆเอามาเอามาเอามาเขาเรียกว่าหลอกกันง่ายๆเบอร์สามนี่ประดับแท่นเอาไว้เฉย
ไม้ประดับ
ครับผม
ที่จริงต้องเป็น
เบอร์สองไม่น่าจะใช่
คิดว่าเป็นเบอร์สอง
แต่ว่าเบอร์สอง
คุณน้ำและพีพัฒน์ครับ
จากการแต่งตัวทุกๆคนแล้วนะครับมันก็จะแตกต่างไปเลยแต่ต้องดูที่อยู่อยู่ที่ว่าต้องรอข้อสังเกตหรือว่าข้อใบ้ข้อต่อไป
ไม่เอาข้อแรกเนี่ยแกทายใคร
แล้วข้อแรกผม
ผมขอฟังคำความเห็นแรก
ภาษีหลักๆผมจะให้พี่เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนะครับ
ไปไม่ได้
คุณแจ็คเบอร์สองคุณน้ำเบอร์หนึ่งคุณดูนักข่าวของพวกนี้เนี่ยคนที่เขาเห็นข่าวสารมาเยอะ
เอาวิเคราะห์วิเคราะห์เห็นปั๊บแรกเลย
ปั๊บเลยเอาเบอร์ไหน
จูบกบนะ
จูบกบนะเว้ย
คิดว่าพี่เบอร์หนึ่งเนี่ยไม่ได้ขายกางเกงยีนน่าจะขายปืนมากกว่า
โอ้โห พี่ลักษณะไม่ได้ขายปืนเป็นปล้นปืนมากกว่า
ไม่หรอกไม่หรอกพี่เบอร์หนึ่งนี่นะผมว่าเดี๋ยวผมพูดดีกว่าเดี๋ยวผมค่อยพูดเดี๋ยวผมค่อยพูด
อ่ะพี่เอาก่อนพี่ทีหลังดิพี่
คนที่สองเนี่ย ดูการแต่งกายเนี่ยเหมือนจะใช่ แต่ดูเนี้ยแบบนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นช่างตัดผมก็ได้ดูเขาเป๊ะอะไรที่มันเกี่ยวกับ
ประณีตประณีต
แต่ก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามนี่แหละ คนที่สามนี่สายตาหลุกหลิกตลอด ไม่รู้ว่าหวาดระแวงหรือว่ามาส่งสายตาให้ปุ้ม
ผมว่าเบอร์สามเนี่ย
นะคะ
เบอร์สามนี่นะ
ค่ะ
อาจจะไม่ได้ขายกางเกงยีน
ครับ
อาจจะขโมยมอเตอร์ไซค์ ตลอดเวลา
มองว่าในรายการมีตำรวจไหม
เออ ก็เลยคิด
ก็เลยคิดว่าเป็นเป็นเบอร์
เบอร์หนึ่ง
หนึ่งไปสองคนแล้วนะฮะ
คุณเบอร์หนึ่งเหรอ
น้องพลอย
หนูว่าพี่เบอร์สอง
เบอร์สอง
ทำไม
ทำไม
เหตุผลเนี่ยขอเหตุผลหน่อยสิเธอให้ประโยชน์กับคนอื่นบ้าง
หนูรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้
ทำไม
แม่หนูอาจจะเคยเห็นพี่เขาตามที่ขายก็ได้
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
พูดอีกไอ้พวกมาบอกเคยเห็นอีกแล้ว
จริงเหรอหน้าคุ้นเหรอหน้าคุ้นเหรอ
เคยเห็นตามร้านขายกางเกงยีน
ก็ประมาณเนี้ยแบบเหมือนคนขายเขาจะประมาณเนี้ยหนูเอาเบอร์สองก่อน
ร้านนะเว้ย
เบอร์สองนะ
เบอร์สอง
โงเฮงดี
เอาละ
ป๋าป๋าเลือกเบอร์ไหน
สาม
สำหรับผมนะ
สามตาแดงขาย
ผมเลยบอกผมบอกเลย
ป๋าชัวร์นะ
พี่เบอร์หนึ่งเนี่ย พี่เบอร์หนึ่งเนี่ย
แอบดีกว่า
หน้าตานะผมว่าไม่ได้ขายกางเกงยีนเพราะอะไรรู้ป่ะ
เพราะอะไรพี่
กางเกงใหม่
เฮ้ย
คนเรากางเกงใหม่ก็ไม่ขายไม่ได้วะ
กางเกงแบบ
เอาอะไรไหนมาพูดเนี่ย
แลดูไม่มีมูลค่า
ถูกต้องไง
อาจจะริมเขียว ริมแดงริมอะไรเงี้ย
ให้ริมริมลุงเลยคน
สีเจ็ดสีไปเลยเจ็ดสีไปเลย
อย่างมากเลี้ยงวัวอยู่สระบุรี
ถูกต้อง มือรีบลงวัว
หน้าตาเหมือนขี่ม้ามา
เบอร์สอง
พี่วิ่งมาทำไม
ป๋าไปไหน
หน้าตา
เขามองพอดี
หน้าตาเขาเหมือนจะมีเรื่อง
โดนแน่
พี่ไม่อยากจะมีเรื่องกับเขา
สามพี่ยังไม่มีใครได้เลย
เฮ้ยเบอร์สามผมอย่างที่บอกผมว่า ผมว่าหัวหน้ารปภ
อ๋อทรงผมเนี่ยทรงผม
ดูลักษณะแล้วไง
เหมือนคนในเครื่องแบบ
เออผมว่าแกมา
พี่เท่าแก่นะอย่าลืมนี่เท่าแก่นะ
ให้มันเท่าแก่ด้วย
อ่า
เอากูบ้า
อะไรกันโอ้โหนักเลงกันเลยเราเนี่ย
เป็นที่โกมากเลย
นักเลงไม่น่าหนีไปนู่น
แหมพอมีโต๊ะกั้นพอมีโต๊ะกั้นหน่อยนะ
ไม่แต่ผมว่าแต่ผมว่าพี่พี่เบอร์สามไหมพี่เบอร์สามดูแต่งตัวธรรมดาไม่น่าขายยีนว่ะจริงผมว่าเบอร์สองเพราะว่าดูเกงผมดูจากเกงเขานะ
โอเช
อ่าเกงเขาแบบดูมีดีไซน์มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะผมว่าพี่เบอร์สามนะอาจจะรับเหมา ดูลักษณะรูปร่างหน้าตาแล้วเป็น เป็นเจ้าของกิจการเหมือนกันแต่ว่ารับเหมา
รับเหมาต่อเติม
โอเคทุกคนทานแล้วนะพี่กิ๊ก
รับเหมา ผมว่ารับเหมา
คุณรู้ไหมว่าใครที่
เบอร์สองเบอร์สองหนึ่งสอง
ตอนนี้ผมเดาว่าใครที่กลัวจูบกบมากที่สุดนะ
ใคร
ตอนแรกทายว่าเปรม
ฮะ
พี่อะไร
พี่
อาการป๋าออกมาก
อาการ
อาการป๋าออกมากตอนนี้
ดูเครียดกว่าตอนอื่น
นิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยไปไหนไปไหนไปไหนไปเลยไปไหน
ปวดท้อง
เดี๋ยวเจอกบอีก
เกิด
ข้อแรก
อาการตั้งใจมากอะตั้งใจกว่าตอนอื่นๆ
ตั้งใจดิพี่โดนมาหลายครั้งแล้วดู
แต่ครั้งนี้ป๋าจะไม่โดน
ครับ
แค่นั้นเอง
คุณเลือกเบอร์อะไร
จำไม่ได้แล้ว เบอร์สองเบอร์สอง
ข้อมูลที่สอง
ให้พี่เปลี่ยนได้ไหมพี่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 เลือกเหมือนเหมือนแจ็คพี่ไม่เลือก
ยังยังไม่ต้องเลือกแค่วิเคราะห์ก่อน บุคคลท่านนี้ที่ขายกางเกงยีนเนี่ยเคยรถคว่ำถลายไปไกลกว่า สามสิบ เมตรบนถนน
รถอะไรมอเตอร์ไซค์หรือ
ครับ
เอาอีกแล้ว
ไม่บอก
ให้น้องพลอยถามให้น้องพลอยถามมันจะมันจะตอบ
ถามให้พี่หน่อยว่ามอเตอร์ไซค์หรือว่ารถเก๋งถามพี่หน่อย
เออ
มอเตอร์ไซค์หรือรถเก๋งคะ
อุ้ยนี่ก็เชื่อนี่ก็เชื่อนี่ก็เชื่อ
ไม่บอก
ไม่บอกเขาไม่บอกเออไม่บอกไม่บอกแล้ว
ได้น้องพลอย
เฮ้ยแต่อาจจะเป็นเบอร์สองก็ได้เพราะยังมีรอยหัวแตกอยู่เลยเนี่ย
ไม่ใช่
นั่นแตกผมนั่นแตกผม
เขานะ
นั่นเขาแตกผมน้องพลอย รถที่เขาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยอย่าให้คนอื่นได้ยินนะเป็นรถขนปูเข็ม
เดี๋ยวก่อนอะไรนะ
รถขนปูเข็ม
ทำไมต้องปูเข็มเพราะอะไร
คืออะไรอ่ะ
ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาบอกเองนะ
เดี๋ยวก่อนนะ ขนปูเข็มนี่มัน
เออมันคืออะไร
คือมันมันมันไกลกับกางเกงยีนมากเลยนะ
พี่เหตุการณ์เมื่อนานมาแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นรถเพื่อนเขารถอะไรก็ได้ไงพี่เข้าใจไหมถ้าไหลไปไกลกว่
รถขนปูเข็มนี่หมายว่าเป็นรถกระบะนะ
แล้วแต่พี่ พี่เอารถเบนซ์ขนก็แล้วแต่
เจ้ารถเบนซ์ขนปูเข็มทำไมอ่ะ
รถกระบะอะไรปิกอัพอะไร
เออ
อ้าวพี่คิดก่อนเลย
ทำไมต้อง
เมื่อกี้พี่สุดท้าย
เรียนจังเลย
พี่สุดท้าย
เหงื่อตกเหงื่อ
กลัวใช่ไหม
คนนี้พี่คนแรก
พี่คราวนี้พี่คนแรกวิเคราะห์มา
พี่นำเลย
อันแรกเขาเป็นเจ้าของร้านขายกางเกงยีนอันที่สองเขาเคยเกิดอุบัติเหตุถลายไปบนถนน
เมื่อกี้ผมตอบเบอร์สองใช่ไหม
ใช่
ใช่
เพราะว่าเรื่องกางเกงยีนใช่ไหมแต่ถ้าเรื่องขนปูเข็มนะครับผมขอมาพี่เบอร์หนึ่ง เพราะดูลักษณะแล้วปูเข็มแล้วขนปูเข็มแล้ว
ลักษณะเกษตรกร
อ่านี่อาจจะอาจจะค้าปูเข็มมาก่อนแล้วรถปูเข็มคว่ำทำให้เศร้าโศกเสียใจไปตั้งโรงงานกางเกงยีน ส่งออกพม่าและประเทศในกลุ่ม เอ อี ซี เจริญรุ่งเรืองขึ้นมา
เรานี่เพ้อใหญ่
หัวเราะโยหัวเราะ
ใช่เลย
ทำไมฉันรู้ใจชีวิตของพี่
ไม่แน่ว่ะ
ตาเห็น
ไม่แน่ว่ะ
ยังก็ตาเห็นดูหน้าสามคนนี้คุณดูหน้าสามคนนี้คุณโด
พี่เขาก็ยิ้มทุกคน
มีหน้าตาใครน่าจะค้าปูเข็มบ้าง นอกจากเบอร์หนึ่ง น่าจะเป็นกระดองปูอยู่แล้ว
ครับผม
ตกลงมันคือเบอร์
เบอร์หนึ่ง
หนึ่งอ่าเปลี่ยน
เป็นพี่แล้ว
จากสองเปลี่ยนเป็นหนึ่ง
เพราะว่าถึงพี่จะใส่กางเกงยีนแบบไม่มีราคาแต่หน้าตาพี่เหมาะกัน
อย่าอย่า นิ่งๆไว้คนนิ่งๆไว้อย่าไปมีปฏิกิริยาคุณพลอย
หนูว่าพี่เบอร์สองอยู่
ตอนแรกเบอร์สองตอนนี้
เบอร์สอง
ดี
ยังคงยืนยันเหรอ
ก็เขามองหน้าหนูอะ
เอา
เดี๋ยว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 
เห็น
เดี๋ยว
แค่มองหน้า
เดี๋ยวพี่คนเบอร์สองมองหน้าหนูหนูก็เลือกเขาแล้วพี่มองหน้าหนูตั้งนานหนูเคยเลือกพี่บ้างไหม
สามนะไม่ใช่ ป่าไม่ได้ช้อย
พี่ไม่ใช่เป็นคนไม้ทาย
ใช่สิพี่มันเป็นเพียงแค่ช้อย
เขามองเขามองแล้วเขามี inner
พี่เป็นแค่ช้อย พี่เป็นแค่ช้อย
ไม่ได้ว่าอะไร
ยังมาพี่ข้องอผิดทุกข้อ อะไร
วันนี้เล่นกับพี่เขางี้ไม่ได้เพราะวันนี้แฟนพี่เขามา
ใคร
ใครอ่ะ
ยืนอยู่เนี่ย
โอ้โห นี่แฟนทุกคน
ยังเลือกเบอร์สองอยู่หรือว่าไง
เบอร์สองค่ะ
ทำไมด้วยเหตุผลอะไรเธอ เขาแค่มองหน้าเธอเหรอ
พลอยพี่บอก
มองแล้วเหมือนแบบเหมือนพูดว่า
ส่งซิกเหรอส่งซิกส่งซิก
พลอยแกดูหน้าเขาในสามคน
ต้องเป็นแบบประมาณอีสานนะขายปู
นี่เบอร์สองเนี่ย
โน
อีสานโมดิฟายเพราะว่าไปประสบอุบัติเหตุมาไง
เป๊ะแล้ว
จะบังกูทำไมเนี่ย
ผมจะดูผมเหมือนกันน่ะผมก็กลัวกบเหมือนกันน่ะ
พี่ไปยืนหลังเขาเองพี่เดินตรงไหนก็ได้พี่ก็ไปยืนหลังน้อง
ไม่รู้เป็นอะไรเกลียดคนชื่อแจ็ค
โอเคคุณเปรมแม่พลอยได้เลือกไปแล้วคุณเปรม
แม่พลอยเลือกแล้วนะคะแม่เปรมเลือกบ้างนะคะ
จูบกบนะ จูบกบนะ
ถ้าเกิดข้อมูลว่าอุบัติเหตุหรือว่าขับลงขับรถแล้วประสบอุบัติเหตุเนี่ยถ้าเกิดพี่เขาขับรถเยอะๆเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนที่ตากแดดตากลม ดูกรำแดดกรำแบบ
รถเขาติดแอร์มีหลังหลังคา
เออแต่ว่ามันต้องขับรถมันก็เหนื่อยนะอาจจะต้อง
เขาอาจจะเป็นคนนั่ง
เป็นคนนั่งเหรอ
ไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็ล่อหลอกไปเรื่อยเลยล่อหลอกไปเรื่อยเลยอะไรเชื่อได้เชื่อไม่ได้ก็ไม่รู้
ผมไม่ได้โกหกอะไรเลยเขาอาจจะนั่งก็ได้เขาอาจจะแบเบาะอยู่ในอ้อมอกแม่
ก็ไม่มีใครยืนขับรถไหนบ้า ทุกคนแหละ
เปลี่ยนใจมาเป็นเบอร์สามแล้ว
เปลี่ยนไปอ่าบอกแล้วยังไม่มีใครเลือกนี่
เบอร์สาม
เพราะ
ดูแล้วดูเขา
กล้าแดด
ใช่กล้าแดดแล้วก็ดูท่าทาง
เบอร์สองตัวขาวไป
ขาวไป
เบอร์หนึ่งน่ากลัวไป
น่ากลัวไปพี่แล้วก็เบอร์สามนี่น่าจะเป็นเท่าแก่บุคลิกดูเป็นเท่าแก่ได้
เหรอ
ยืนยันไหมตอนนี้ยังไม่ได้เลือกยังไม่
ยังไม่ได้เลือกใช่ไหม
สามได้
เบอร์สามเปลี่ยนใจเปลี่ยนใจเบอร์สาม
น้
ำถ้าบอกว่าเรื่องมีรถคว่ำด้วยเนี่ยอุบัติเหตุที่ถือว่าแรงพอสมควร
สามสิบเมตร
พี่คนเบอร์หนึ่งเนี่ยดูท่าทางจะผลกระทบจากจากเหตุการณ์นั้นดูน้อย ดูน้อยถลาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เออไม่ต้องขึ้นขนาดนี้ก็ได้พี่ อยู่ข้างล่างก็ได้
พี่เขาพี่เขาตื่นเต้น
เออ
พี่เขาตื่นเต้น
พี่สนใจอ่ะ
บ้าหรือไง
ก็เลยจะตัดเพราะว่าพี่ก็ดูไม่มีผลกระทบจากจากการมี
อ้าวตกลงไม่เรื่องเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยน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 
คนไหนดูมีผลกระทบวะ
สองคนนี้เหมือนมีการมีการทำศัลยกรรมตกแต่งผิวหนังมา
ใครใครใครคนไหน
คนเบอร์สองส่วนเบอร์สามนี่ยังดูบวมน้ำเกลืออยู่
โอ้โห
ยังไม่หายยังไม่หาย
ขาด
ยังไม่หาย
นานแล้ว
ผมก็เลยเปลี่ยนจากเบอร์หนึ่งมา
เป็น
ไม่สองก็สาม
อ่าแจ็ค
หมายความว่าเป็นเจ้าของกิจการ
ถูก
กางเกง
จ้ะ
หนึ่งและ
สองเคยประสบอุบัติเหตุ
อ่าต้องมีรถแน่นอน
จ้ะ
เบอร์หนึ่ง กัดอะไรทำบ้าอะไร
เร็วๆเข้า
เขาเครียด
เดี๋ยวดิ
เขา
เร็ว
เขากลัวกบ
เบอร์หนึ่งไม่ใช่
เบอร์
เบอร์หนึ่ง
ไหนใช่แล้วเบอร์ไหนใช่
เบอร์สามผมไม่เชื่อ
เบอร์หนึ่งไม่ใช่เบอร์สามไม่เชื่อ
ผมคิดว่ายังไงถ้าไม่สองก็สามก็หนึ่ง
อ้าว
โอ๊ยโอ๊ยมีสามเบอร์
อย่าว่า
กัดแขน ไง
ไม่ยังไม่ให้รู้ใช่ไหม
ไม่รู้พี่ยาก
โอเค
ยากยาก
ข้อมูลสุดท้ายครับ
ขอเพิ่มค่ะ
ข้อมูลสุดท้ายก่อนท้ายครับ ผมมีเครื่องสำอางสามชิ้น ให้ดูก่อนเลยนะสามชิ้นนี้เป็นของคนที่เป็นเจ้าของร้านขายกางเกง และเคยประสบอุบัติเหตุที่ว่า
หนึ่งในสามนี้
หนึ่งในสามคนนี้เป็นเจ้าของจับได้
จับได้
อันแรกคืออะไรครับ
บอกเขาด้วยว่ามันใช้ทำอะไร
ที่เขียนคิ้วค่ะ
อันนี้เขียนคิ้ว
เขียนคิ้ว
เกือบหมด อันนี้คือใช้จริงอ่ะ
นี่ใช้จริงอ่ะ
ใช้จริง
นี่ลิปมันลิปมัน
สามชิ้นนี่ของคนเดียวใช่ไหม
คนเดียว
โอ้โห ไม่น่าเชื่อครับว่าแมนแมนแบบสามคนนี้จะใช้เครื่องสำอางกับเขาด้วยแต่ใครจะเป็นเจ้าของตัวจริงกลับมาติดตามกันช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดย Ford Ranger เซเว่น อีเลฟเว่น